การขับแล้ว ไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ เราก็จะมาทำการตรวจสอบในทุกๆเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าการที่ลูกค้าเดินทางมาระยะทางเป็นพันๆกิโล ก็คงเป็นเรื่องยากที่ จะทำการ After Sales Service ได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญ มากๆในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า หลังจากที่ไปใช้เชียงใหม่แล้วนะครับ เราก็คงจะต้อง มีคำแนะนำลูกค้าในการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เช่นท่อยางขาด อี ซี ยู เสีย เอ่อ Regulator เสียนะครับ เราก็จะ แนะนำการขายการแก้ไขเบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับ ก็ถือว่า ร่วมกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็จะทำให้การใช้งานแล้วไม่ต้องเกิดความ กังวลนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาชี้ชัดในเรื่องความประหยัดนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ผมต้องมาขนส่งจตุจักรนะครับ เราเดินทางจากคลองสามนะครับ ใช้ระยะทางประมาณ ไปกลับประมาณสามสิบกิโลนะครับ ก็ขณะนี้ผมขับอยู่บนดอนเมืองโทเวนะครับ ครับ ขวดที่ผมได้ใส่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นขวดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ผมวิ่งจากคลองสามมา ในช่วงเวลา ก่อนเก้าโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจราจรที่ติดขัดมากๆนะครับ ครับขณะนี้ผมขึ้นบนทางด่วนโทเวก็น้ำมันไม่ยุบเลยนะครับ ยุบนิดหน่อยนะครับ ส่วนที่ยุบจากด้านบนลงมาก็ไปเจอช่วงติดในระหว่าง ถนนเลียบคลองสามและก็ จาก คลองสามมาสู่ ดอนเมืองโทเวนะครับ หรือฟิวเจอร์นั่นเองนะครับ ก็ขณะนี้ผมมาถึงรามาการ์เด้นแล้วนะครับ ก็รับประทานน้ำมันไปแค่นี้นะครับ นี่คือเหตุการณ์ของความเป็นจริงนะครับ และก็ ในช่วงของ การขับบนโทเวขณะนี้วิ่งไปแล้ว สิบสี่จุดหก นะครับ น้ำมันก็ยุบไปประมาณ เซนหนึ่งนะครับ เซนหนึ่งโดยประมาณนะครับ เพราะน้ำมันมันค่อนข้างแกว่งนะครับ ก็เราเอาตัวเลขกันคร่าวๆนะครับ ก็ถือได้ว่า ในเงื่อนไขของ Ngv Development ต้องทดสอบ เอ่อสมมุติว่าในขวดนี้ สิบ เซนนะครับ สิบ เซน หนึ่งเซนคือ หนึ่งร้อย มิลนะครับ ก็ขณะนี้เราวิ่งไปแล้ว สิบห้า กิโลนะครับ ก็กินไปประมาณ สิบ มิล นะครับ ไอ้ร้อยมิลครับ ร้อยมิล ร้อยมิลก็เท่ากับ ร้อยซีซีนะครับ สิบ มิลนะครับโทษทีครับสิบมิล สิบมิลเท่ากับหนึ่งร้อยซีซี วิ่งไปแล้วสิบห้ากิโลนะครับก็ถือได้ว่า ในเรื่องของการตรวจสอบความประหยัดนั้นก็ ผ่านอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เรา ก็ ไม่ได้ทดสอบกันยาวๆกันเป็นขวดนะครับและก็หลังจากที่ทางเราเห็นตัวเลขความประหยัดแล้วขั้นตอนในการรับรถลูกค้าก็ ต้องสุดแต่ลูกค้าจะ หายคาใจนะครับอย่างเช่นจะลองกันหนึ่งขวดแล้วร้อยกว่ากิโลแล้วยังสงสัยต่อเราก็จะไปต่อให้นะครับถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ ค่อนข้างจะโหดนะครับซึ่งเราจะต้องชี้ชัดในทุกๆเงื่อนไข คลายความสงสัยในทุกข้อจึงจ่ายเงินนะครับเพราะว่า เราไม่ได้หวังนะครับว่าเราจะเก็บเงินลูกค้าท่าเดียวนะครับเราจะ เป็นถือว่าเป็นกติกาเลยนะครับถ้าทุกอย่างยังคาใจ ทาง Ngv